ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาและผองเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ปี 2022 เดือน 1 นะ วันนี้เป็นวันที่ 15 มกราคมตอน 5 ทุ่ม ราคาเหรียญก็จะประมาณ 120-130 บาทประมาณนี้นะครับ และคราวนี้เราก็จะมาลองสุ่มตัวดูนะ วันนี้เนี่ยเราจะมีสุ่มอยู่ 9 ตัว แต่เปิดไปแล้ว 1 ตัวเมื่อตอนหัวค่ำได้ Common นะครับ แต่รอบนี้เราจะมาเปิดทั้งหมดเลยเหลืออีก 8 ตัว เพราะนี้เป็น ID ใหม่นะครับทุกคนเราจะมาเปิดดูว่าปี 2022 จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับ เริ่มกันเลย นี่เป็นไง Common โอเค ในรอบแรกเราจะเปิดเป็น 5 ตัว อีก 3 ตัวนี่เราก็จะเปิดทีละตัวไป มา 50 เหรียญ B Coin นี่คือ ID ใหม่นะครับทุกคน เพิ่งมีไอตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวแรก ซึ่งเป็น Common เรามาดูอีก 5 ตัว ไม่ใช่สิ มาดูอีก 8 ตัว ว่าจะเป็นตัวอะไรกันบ้าง จะมีตัวเทพๆมาไหม ID นี้ ไปเลย เอาเลยครับ เมื่อกี้ <laughs> ลืมเช็คยอดเงินยอดเหรียญ BNB พอดีต้องจ่ายค่าแก๊สแพงเหลือเกิน ตังค์ไม่พอนะครับ เมื่อกี้ไปเติมมาเรียบร้อยแล้ว มาเปิดเลย 5 ตัวแรก ไป
ยืนยัน เอาเลยครับ เซตแรกในปี 2022 จะเกลือหรือไม่มาลุ้น
กัน โอ้โห จำใจไว้แล้วล่ะ ช่วง 5 ทุ่มนี่คนเยอะ 2 3 4 ตัวสุดท้ายในเซตแรก คอมมอน โอเค นะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 6 ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ดีหน่อย โอ้โห โอ้โห อีก 3 ตัวสุดท้ายครับ มา เฮ้ย กดผิด ที่เราต้องได้ซื้อทีละตัวละ ไป ฮะ อย่างครับเนี่ย โอ้ my god เหลือ2ตัวสุดท้าย มาเถอะ โอ้โห เอาเลยครับ ตัวสุดท้าย ไปกัน โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม คอมมอน 9 ตัว คอมมอน 9 ตัว ได้เหรียญเพิ่มมาจากไอ้ 9 ตัวนี้เราจะเปิดตัวสุดท้ายกัน ให้ครบ 10 ตัว มาดูกันว่าเราจะเกลือจะมีคอมมอน 10 ตัวทั้งทีมหรือเปล่า ในอนาคตแน่นอนเราจะเพิ่มเป็น 15 ตัวนะครับ รอติดตาม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ